ข้าวบุญกองข้าวจ้า แห่บัวหนึ่งร้อยบาท ข้าวอยู่ซันเล้านะคะ
เออเอาก็สิกินด้วย
สี่
เออก็สิกิน แล้วมาเด้อ
หนึ่งร้อยเนาะ
จ้า ที่เรา ทำบุญมาแล้วก็เอามาไว้ที่วัด แล้วจากนั้นก็ จะเก็บข้าวสารหรือไม่บางส่วนก็ขายแล้วก็เอาเงินเข้าวัดนะจ๊ะ
โอ้ได้เขาหลายอยู่เนาะ
เนาะสุดสุดสุดสองเต็นเลย ก็ต้องมีข้าวจีด้วยค่ะ
ไอ้ลูก เอาตอนก้นกลุ่ม
เอาตอนควันกุ้มเลย มันจะเป็นธรรมชาติ <laughs> ไอ้ เคาะตองตังแซ่บไหม
ยังยังไม่เสร็จ ประเดี๋ยวหมอขวบอยู่นะ
อ่ะแม่ครัวดูหน้าแม่ครัวด้วย <laughs> อันนี้ก็แม่ครัวนะคะ
มาแหม
โอ้ย
ตัวหรือ
อ่ะ ฉันนะกูเมื่อในหา มีแต่ผู้มาเมื่อป่าเอาเมื่อคืน เอาแล้วย่างเมื่อผู้เดียว
การข้าวจีเล็ก
ห้าทุ่ม ตายตาย
ๆผ้าขาวเยอะมาก สุดสายสุดสายสุดสาย สายบุญสุดสาย ต้มยำหมู อันนี้คือของถูก
แฟนแม่ก็มา
เอาขึ้นก่อน <laughs>
มันน้องไปเนาะ มาดูอีกนิดต้องดู
เพื่อเจ้าสิไปอีกอ่ะ
ไป
เข้าไปใกล้เลยนะครับเออมา ขับผ้าบอกจะเราไปได้ทำตัวเราผู้ใหญ่ให้เราหนาละ
ผู้เฒ่า ผู้โอนะครับแม่บ้าน มารวมมาตุกมาโฮมนะครับเพื่อจะได้ทำการสูตร ก่อนเข่านะครับเพื่อ เป็นสิริมงคลนะครับเกี่ยวกับการจัดงานประเพณี บุญกองพระนายข้าวเปลือกของพี่น้องชาวบ้านเหล่า หมู่หนึ่งหมู่สามนะครับที่ได้จัดขึ้นซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อถวาย จตุปัจจัยข้าวเปลือกต่างๆก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับฉะนั้น เพื่อจะได้